โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูดิ ก็ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะวันนี้คลิปนี้เราก็จะมากินข้าวผัดกิมจินั่นแหละก็เรากำลังทำอยู่นะตอนนี้เรากำลังผัดเบคอนอยู่ เดี๋ยวเราจะให้น้ำมันมันออกมาก่อนนะทุกคนแล้วเราก็จะใส่กิมจิลงไปผัดต่อ จริงๆข้าวผัดกิมจิเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายมาก เพราะว่ามีแค่ข้าวกิมจิแล้วก็โคชูจังเองดูเห็นไหมง่ายไหม จริงๆมันอาจจะดูเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าผัดไปเดี๋ยวมันก็หดเองนะทุกคนเบคอนเราเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวหรอก เราจะมาทางนี้แล้วนะเราก็ไปให้สุดนะทุกคน อยู่ที่100 โล หรือว่าบางทีก็อาจจะเกินด้วยซ้ำ อายุน้อย100 โลเวอร์ คือ <laughs> เบคอนไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอะ่ะ เห็นไหม เห็นในกล้องวะเห็นอยู่เนาะ เราก็แกะข้าวรอกันแล้วกัน กลัวน้ำมันกระเด็นใส่หน้ามากเลยนะแต่เพื่อทุกคนเราก็ทำได้นะ ข้าวเราจะใช้2ห่อนะเพราะว่าเราหิวทุกคนแต่ไม่รู้จะกินหมดไหมเนี่ยก็น่าจะหมดแหละ เราซื้อมาแล้วนะ ข้าวผัดกิมจิวันนี้เรานะจะกินแบบเผ็ดๆเลยนะทุกคนตอนนี้เบคอนเราก็ เริ่มสุกนิดนึงแล้วเราก็จะใส่ กิมจิลงไปนะคะ กิมจิเนี่ยก็สับเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะทุกคนแล้วค่อยกิน ถึงตอนนี้น้ำมันมันจะกระเด็นนิดนึงนะเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง โอ้หอมมากเลยอ่ะ หอมจริงจัง ใครเคยกินข้าวผัดกิมจิบ้างแล้วชอบหรือเปล่า คอมเมนต์บอกได้ เราอยากคุยกับทุกคนแหละ เพราะว่าเราก็ตอบคอมเมนต์บ่อยนะแทบจะทุกเมนต์ได้ กลิ่นหอมมากเลยกินแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย ใส่ข้าวลงไป แล้วก็ตามด้วย โคชูจังโคชูจังเนี่ยเราก็จะใส่ ประมาณช้อนหนึ่งก็ได้ ลองสิเราก็จะผัดข้าวให้เข้ากับ ทุกอย่าง everything คือวันนี้เรากะจะไม่แบบกะจะมากินอย่างเดียวแล้วเนี่ยแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนดูวิธีทำด้วยอะไรอย่างนี้เราก็จะพูดไปทำไปวิธีทำก็เป็นแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตวงอะไรเลยอ่ะไม่ได้วัดเลยเลยอ่ะ เรากินตามที่เราอยากกินนะ หมายถึงทำตามที่อยากกิน รสชาติที่ใช่มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกอาหารน่ะ เราก็ทำแบบที่แบบเราคิดว่ามันอร่อยอ่ะนั่นแหละ สำหรับเรานะ <laughs> น่ากินเนาะดูดิดูในกล้องยังน่ากินเลยอ่ะน่ากินมาก จากนั้นก็เราจะใส่น้ำมันงาลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอม อ่ะ พอ อ่ะแล้วทุกคนเราบอกว่าเราจะทำข้าวผัดกิมจิเผ็ดๆใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่พริกสักกระแอะเดียวนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใส่พริกนะแล้วมันจะเผ็ดได้ไงล่ะนี่ เรามีนี่ ซอสมาม่าเผ็ดแบบขวด เจ๋งป่ะ เจ๋งป่ะ คือเราสั่งมานะทุกคนคือเขาผลิตแบบเป็นซอสมาแล้วอะ กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นเหมือน ซอสมาม่าเผ็ดเลย มันก็เป็นซอสมาม่าเผ็ดนี่มันจะให้กลิ่นเหมือนอะไรล่ะ เราจะใส่ไปเท่าไหร่ดีอะ ถ้ามันเผ็ดเกินไปล่ะ สุดยอด อ่ะคนก่อน โห มีความหอมมากขึ้นประมาณ 80% เวอร์ไปไหม เราว่าได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละขอชิมก่อนแล้วกัน ปิดไฟเลย กลิ่นแบบมาเลยอะทุกคน ใส่อีก สุดยอด อร่อยมาก ทุกคน ไม่ได้โม้ จะกินหมดไหมเนี่ยกระทะหนึ่ง ขอชิมอีกรอบ พอแล้วพอแล้ว อร่อยมาก นี่ ไปหาซื้อนะทุกคนเราสั่งมาจากใน IG นะทุกคนเนี่ย ดีอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาแกะซองมาม่าแล้วก็เอาแค่ซอสนะทุกคนเพราะมีซอสมาม่าเผ็ดแล้ว มาเดี๋ยวเราขอไปละลายชีสแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาราดตรงนี้นะทุกคนเราไปละลายชีสมาแล้วนี่ ดูดิ โอ้โห มาเลย มาเลย ดูใกล้ๆไหม เผื่อแบบกล้องไม่โฟกัสอะไรเงี้ยดูดิ คือซอสมาม่าเผ็ดมันก็เข้ากับ อะไรนะชีสอยู่แล้วอ่ะทุกคน โอ้ ดูดิ ดูดิทุกคน อุ้ย หล่น นี่ I love cheese ดูดิ ชีสเบคอน อุ้ย เบคอนหล่น ไม่เป็นไร นี่ มา ทำง่าย อร่อย ดูนี่ ใครดูตอนกลางคืนก็คือตายไปเลย ดีมาก คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะทุกคน มัวแต่ขมักเขม้นกับการกิน ซอสมาม่าเผ็ดมันก๊อตมากอะทุกคน สุดยอด อะไรที่เผ็ดๆกับกินกับชีสนี่มันเข้ากันเข้ากันเนาะทุกคนว่าไหม เริ่มแสบท้องแล้วอะ ท้องว่างแล้วก็มากินของเผ็ด นี่ กินไหมทุกคน อาปากนะทุกคนอาปากเร็ว <laughs> นี่ นี่ ชีสคำสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ มีความสุขที่ได้กินของอร่อย จริงๆเวลาทำกินเนี่ยก็ควรทำกินกับเพื่อนนะทุกคน จะได้ไม่เหงานะ ถ้ากินคนเดียวมันก็จะเหงาอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้เราเหงาก็คอมเมนต์คุยกันนะทุกคน เราจะได้มาพูดคุยนะคะ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคนด้วย นี่ ตรงที่มันติดกระทะกรอบๆอร่อยมาก <laughs> เราเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย แล้วว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า อิ่มมาก ก็ วันนี้นะคะ อิ่มหนำสำราญมีความสุขนะคะ ก็คลิปนี้นะ ใครชอบยังไงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe จอยด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ใครอยากให้มากินอะไรอย่างนี้อีก หรือว่ามาทำกับข้าวตรงนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะ ทุกคน <laughs> ก็ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ แจ้งเตือนนะคะ คลิปของเรานะ คลิปเราน่าจะมาทุกวันเสาร์ 5 โมงนะ ถ้าเราจะพยายามรักษาเวลานะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บาย บาย